คนสร้างเมือง ฝั่งกันนู้นยังไม่สมบูรณ์แบบเนาะตามท่าน ได้แนะนำเนาะ ก็ค่อยๆสร้างไปเพราะว่าตรงนี้เพิ่งจะเปิดใหม่พี่น้องยังไม่ถึงเดือนนะคะ ยังไม่ถึงเดือน มันจะมีชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5มีสูงสุดแค่8ชั้นใช่ไหม1 1 2 3 4 5 6 7 8เอา9 9 9 9ชั้นยายลืมนับชั้นที่9เนาะ ด้านล่างสุด สวยงาม เป็นที่เช็คอินนะคะเพื่อนๆเป็นร้านอาหารมีครบ มีทุกครบทุกวงจรค่ะ นี่ไงที่พี่อ้อยเคยนำเสนอเพื่อนๆเขาก็ยังเอามาโอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่ยายชอบมากเนาะ เป็นสิ่งเดี๋ยวน้องเมย์น้องเมย์อย่าเพิ่ง น้องเมย์นั่งนะ ข้างหน้าเขาเขียนนายฮ้อยทมิฬ ใครเคยดูหนังดูละครเขาจะเอาประวัติศาสตร์ใน เรื่องเล่าของนายฮ้อยทมิฬที่อยู่จังหวัดสกลนคร และเป็นเรื่องเล่าที่ว่ายายนำเสนอว่า พ่อของยายอ้อยก็เคยเป็นนายฮ้อยทมิฬนะคะเพื่อน นายฮ้อยทมิฬ <laughs> เขาก็ได้นำอีกส่วนหนึ่งเข้ามาเป็นแลนด์มาร์กเนาะจริงๆเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะเพื่อนๆ เขาไปหามาได้แบบ น้องเมย์ไม่ได้ดูช่องยายเหรอ
อันตรงนั้นมีอะไรกินเหรอ
อันนั้นเป็นโรงครัวเขาห้ามเข้าห้ามบุคคลข้างนอกเข้า ยายจะพาเมย์ไปถ่ายทำ เขาก็จะมีห้องรับรองห้องสัมมนา มีห้องต่างๆที่จะรองรับลูกค้าที่เข้ามาใน
หิว
อะไรคะ ตรงนั้นก็จะน่าจะเป็นห้องครัวใหญ่เนาะห้องสำหรับห้องครัวอันนี้ห้องจัดเลี้ยง เรามาสองคนเองลูก
สั่งนิดเดียวสิ
ในโซ นด้านหน้าน่าจะมีลูกค้าเนาะ
เราต้องไปนิด เราไปนิดเดียวสิเราสั่งนิดเดียวสิจะได้กินหมด
<laughs>
นี่คิวแล้วจ้าเนี่ย
ยายมีอาหารอยู่ เดี๋ยวเราไปถ่ายทำข้างหน้ากัน เดี๋ยวเปิดเสียงเบาๆสิลูก พันนาบุรีสกลนครนะคะ เขาทุ่มทุนสร้างจริงๆ ทุ่มทุนสร้าง และอยากจะพา สวัสดีคุณละเอียดขวัญนอกนะสำหรับ FC ที่เป็นชื่อภาษาไทยนะยายอ้อยก็สามารถอ่านได้นะคะ แต่ภาษาอังกฤษขอยายอ้อยขอยอมรับว่ายายอ้อยไม่สามารถที่จะอ่านแล้วก็คอม ถ่ายทอดได้เนาะตรงนี้ทันต่างทางตันลูก มีซุ้มส่วนตัวมีห้องสัมมนาส่วนตัว ที่จะรองรับ